ปกติที่โรงเรียนผมนั่งนั่งนอนนอนนะครับไม่ค่อยตั้งใจเท่าไหร่
ทุกวันนี้ค่ะทบทวนด้วยตัวเองหรือว่าเรียนพิเศษ
ก็เรียนพิเศษครับ เรียนอยู่บ้านครับ เรียน at home คือถ้าบางวันไม่ได้เรียนพิเศษก็มาอ่านเอง
ส่วนใหญ่แล้วจะเรียนพิเศษนะครับ เพราะว่าปกติที่โรงเรียนผมนั่งนั่งนอนนอนนะครับไม่ค่อยตั้งใจเท่าไหร่ ไม่หมดครับเรียนเฉพาะที่จะใช้สอบเข้ามหาลัยเป็นหลักครับ
ไม่ได้เรียนนะคะก็อ่านเองค่ะ
อ่านประมาณวันละกี่ชั่วโมง
นานๆที <laughs> ถ้าส่วนใหญ่ถ้าอ่านก็จะอ่านเวลาจะมีสอบ sum สอบ final อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะเรียนด้วยตัวเองเป็นส่วนใหญ่เพราะว่านี่คือเราอยู่ม.6 แล้วคือส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงทำโจทย์ทำอะไรบ้าง ตอนนี้เรียนก็ทบทวนประมาณ 3-4 ชั่วโมงมั้งประมาณนั้นนะครับ
ก็เรียนวันแค่วันอาทิตย์วันเดียว เพราะว่าเราต้องไปสอบเข้ามหาลัยด้วยก็ต้องเตรียมตัว เพราะข้างนอกเขาก็จะสอนลึกลงไปกว่าอีก
เรียนพิเศษครับผมอ๋อเรียนเป็นเหมือนระบบ self ครับ เรียนเฉพาะตอนที่อยากเรียน มากสุดเคยนั่งต่อกัน 5 ชั่วโมง เห็นว่าเรียนพิเศษแล้วเนื้อหามันจะโฟกัสกว่า แล้วก็หยิบมาเฉพาะตรงที่ต้องใช้ครับ เหมือนว่าถ้าเราอยากเข้าวิศวะเราก็อาจจะไม่ต้องใช้ชีวะอะไรอย่างนี้
ทุกวันนี้ทบทวนด้วยตัวเองค่ะเพราะว่ามีกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนด้วยไม่ได้มีเวลาไปเรียนพิเศษขนาดนั้น
เรียนเองครับผมประมาณวันละ 3 ชั่วโมงครับต้องรีบอ่านเหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้แบบมีเวลาบ้านอยู่ไกลก็เลยแบบไม่มีเวลาเรียนขนาดนั้น
ก็คือเรียนพิเศษเหมือนกันแล้วก็อ่านทบทวนนะคะ กลับบ้านไปก็ทบทวนเลย 3-4 ชั่วโมงต่อวันอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนเคยเรียนพิเศษแต่ว่าไม่ทบทวนแล้วมันก็เหมือนว่าไปเรียนแล้วมันไม่ได้อะไรเลย ตอนนี้ก็คือเรียนพิเศษแล้วก็กลับไปทบทวนเพราะรู้สึกว่าแบบถ้าเราเรียนไปเราไม่ได้ทบทวนมันก็เหมือนเราไม่ได้เรียนอยู่ดี
คือหนูรู้สึกว่ามันแล้วแต่คนเพื่อนหนูบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยเขาเก็บเองไม่ได้จริงๆเขาเลยเป็นเรียนพิเศษเพื่อที่จะให้ได้ควบคุมเนื้อหา อย่างบางคนก็บอกว่าเอ้ยขี้เกียจเรียนพิเศษอ่านหนังสือเองก็ทำได้เหมือนกัน ถ้าเกิดแบบคุณตั้งใจอะถ้ายังไงก็ต้องอ่านไม่ว่าจะอ่านผ่านทางการไปเรียนหรืออ่านเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียนพิเศษครับเรียนพิเศษ
ของหนูเรียนพิเศษ
เรียนบ้างนิดหน่อยครับ
ไม่ได้เรียนพิเศษอะ
เรียนเสาร์อาทิตย์ครับส่วนใหญ่
เน้นเรียนด้วยตัวเอง
มีเรียนพิเศษ
ตอนนี้อ่านเองค่ะ
เรียนพิเศษค่ะ
อ๋อเน้นทบทวนด้วยตัวเองมากกว่าครับ
อ่านทบทวนด้วยตัวเอง
เรียนพิเศษมากกว่าค่ะ
คืออ่านด้วยตัวเองแล้วก็ซื้อพวกหนังสือโจทย์มาทำเองอะค่ะ
อ่านทบทวนด้วยตัวเอง
ค่ะทบทวนด้วยตัวเอง
เรียนพิเศษด้วยครับ
ปกติอ่านทบทวนด้วยตัวเองครับ
ก็มีทั้งคู่ค่ะ
เรียนพิเศษค่ะ อ่านทบทวนเอง
ทั้งสองอย่างค่ะ แต่ว่าก็จะแบ่งเวลาทั้งเรียนพิเศษแล้วก็อ่านหนังสือเองด้วยค่ะ
แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นยังไงกันบ้าง สามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์ข้างล่างนี้ได้เลย ติดตามประเด็นสนุกๆ แบบนี้ได้ที่ Snapask.